สวัสดีครับ วันนี้ก็มาลุ้นการประชุมครม.เคาะเยียวยาโควิดรอบใหม่ ลดค่าน้ำค่าไฟ ขยายคนละครึ่งกับเราชนะด้วย ไปดูกันต่อเลย รายงานจากทำเนียบรัฐบาลเปิดเผยว่าการประชุมคณะรัฐมนตรีครม.ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์วันนี้มีภาวะการพิจารณาที่สำคัญ ได้แก่การพิจารณาแนวทางการเยียวยาและฟื้นฟูเศรษฐกิจผลกระทบของการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า รอบที่สาม เพื่อดูแลและเยียวยาประชาชนอย่างเร่งด่วนและฟื้นฟูเศรษฐกิจโดยเร็ว และจะพิจารณามาตรการที่สามารถดำเนินการได้ทันที อาทิเช่นมาตรการด้วยการมาตรการด้านสินเชื่อและการพักชำระหนี้รวมถึงมาตรการลดค่าใช้จ่ายของประชาชน มาตรการรักษาระดับการบริโภคภายในประเทศ และมาตรการฟื้นฟูเศรษฐกิจ สำหรับมาตรการลดค่าใช้จ่ายเช่น ลดค่าน้ำค่าไฟ สอง เดือน ตั้งแต่เดือนมิถุนายนถึงเดือนกรกฎาคม มาตรการทางการเงินการคลัง เช่น ธนาคารออมสินและธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรเตรียมปล่อยวงเงินกู้ฉุกเฉิน พร้อมกับขยายเวลาพักชำระหนี้ผู้เดือดร้อน ขณะมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ ได้แก่โครงการคนละครึ่งเฟสสามและการขยายสิทธิ์โครงการเราชนะต่อไปด้วย ไม่แน่ก็อาจจะเข้าสิ้นเดือนนี้นะครับ ช่วงวันที่ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า ไม่นั้นก็ต้องไปลุ้นต่อกันที่เดือนมิถุนายนถึงพฤษภากันเลย เดี๋ยวถ้ามีข่าวความคืบหน้าเราจะมานำเสนออีก